ปรับความดันโลหิตสูงด้วย 5 สิ่งนี้นะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นโรคที่โอ้โหเป็นแล้วนะถ้าฉันเริ่มกินยานะฉันจะต้องแบบกินยาไปตลอดชีวิตผมบอกว่าไม่ใช่นะผมเป็นคนหนึ่งที่ความดันเคยสูง140ปัจจุบันเหลือแค่107ก็คือ107เท่านั้นดังนั้นผมบอกได้เลยว่าผมผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับจุดที่เคยกินยาแล้วก็หยุดยาได้นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าให้หยุดยาเลยนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าช่วงที่เราเป็นนะครับเราต้องถามคุณหมอว่าเราเป็นความดันโลหิตสูงชนิดปฐมภูมิหรือทุติยภูมิถ้าเป็นทุติยภูมิคือมีสาเหตุไปแก้ซะถ้าเป็นแบบปฐมภูมิแสดงว่าเกิดจากความเสื่อมของหลอดเลือดนะครับดังนั้นเราก็มาดูซิว่าอะไรที่เราทำได้บ้างนะครับลำดับแรกๆนะครับคือการเลือกอาหารสักอย่างหนึ่งที่ถูกกับโรคที่เราเป็นอยู่นะครับอันแรกนะครับคือน้ำชานะครับจากงานวิจัยนะปี 2014 นะครับก็ค้นมาแล้วประมาณสัก 25 paper ด้วยกันนะครับเขาพบว่าเวลาเรากินชาเขียวหรือชาดำติดต่อกัน 3 เดือนจะช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ประมาณ 1-2 มิลลิเมตรประหลอดไม่เยอะนะครับแต่อย่างน้อยมันเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มที่หนึ่งที่เราสามารถดื่มได้ทุกวันแล้วก็ดีต่อโลกของเรานะครับ2นะครับคือน้ำทับทิมเดี๋ยวนี้หาง่ายครับน้ำทับทิมจะไปซื้อตามร้านที่ขายน้ำปั่นก็ได้หรือว่าเราจะไปซื้อที่เป็นกล่องก็ได้ครับน้ำทับทิมเนี่ยเขาพบว่ามันมีสารที่ชื่อว่าโพลีฟีนอล POLYPHENOL โพลีฟีนอลนะครับมีงานวิจัยประมาณปี 2016 นะครับมีประมาณ 8 งานวิจัยเลยที่เขารวบรวมมาแล้วเขาพบว่าถ้าเรากินน้ำทับทิมเนี่ยวันหนึ่งประมาณ 1-2 แก้วนะที่เป็นน้ำทับทิมปั่นนะแต่ว่าถ้าเป็นลูกเนี่ยมันบอกไม่ได้เพราะในงานวิจัยเขาใช้น้ำทับทิมปั่นหรือคั้นเอานะครับก็ดื่มติดต่อกัน 3 เดือนนะครับทุกวันเลยนะเขาพบว่ามันจะลดความดันได้ประมาณ 4-5 มิลลิเมตรประหลอดแต่อย่าลืมนะครับเนื่องจากน้ำตาลเนี่ยถ้าเราเติมเข้าไปมันจะเป็นพวกน้ำตาลทรายหรือว่าไซรัปก็ตามเขาพบว่ามันอาจจะไม่ทำให้ความดันดีขึ้นดังนั้นเราต้องพยายามดื่มน้ำทับทิมล้วนๆที่ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มนะครับข้อที่ 3 คือลูกพรุนนะครับลูกพรุนเนี่ยมีงานวิจัยประมาณปี 2010 บอกว่าถ้าเรากินประมาณ 3-6 ลูกต่อวันติดต่อกัน 2 เดือนเนี่ยจะลดได้ทั้งความดันโลหิตสูงเล็กน้อยนะครับลดไขมัน LDL และเพิ่มไขมัน HDL ด้วยนะครับข้อที่ 4 คือน้ำบีทรูทนะครับจริงๆหลายคนอาจจะชอบแบบผมนะครับคือเวลาไปกินสลัดที่ซิสเลอร์ก็กินเป็นบีทรูทนะครับแบบนั้นก็ได้ครับหรือว่าเราจะกินเป็นน้ำบีทรูทก็ได้เขาพบว่าในบีทรูทจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไนเตรต NITRATE ไนเตรตนะครับจะสามารถเวลากินเข้าไปมันจะขยายหลอดเลือดชั่วคราวแล้วก็ลดความดันโลหิตสูงได้เล็กน้อยหลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าความดันปกติแล้วกินได้ไหมได้นะผมลองไปกินตอนที่ความดันผมปกติแล้วก็ไม่ได้มีอาการหน้ามืดอะไรนะเพราะว่าจริงๆมันช่วยแค่ขยายหลอดเลือดเท่านั้นนะครับดังนั้นสบายใจได้มันก็ลดได้ประมาณ 2-4 มิลลิเมตรประหลอดจากงานวิจัยปี 2017 นะครับส่วน น้ำที่5นะครับอันนี้หาง่ายมากเลยในร้านสะดวกซื้อมีเยอะคือน้ำมะเขือเทศอยากจะกินเป็นน้ำมะเขือเทศสดก็ได้ทำเองที่บ้านซื้อตามร้านก็ได้หรือว่าซื้อเป็นกล่องก็ได้แต่ว่าแนะนำให้เลือกเป็นน้ำมะเขือเทศนะครับที่สดสักหน่อยหนึ่งหรือว่าเป็นน้ำมะเขือเทศที่ไม่ได้เติมเกลือเพิ่มนะครับต้องบอกเขานะครับเพราะบางคนอาจจะตัดเกลือเข้าไปก็บอกว่าอย่าเติมเกลือเพิ่มแล้วกันนะครับนะเขาพบว่าเวลาที่เราดื่มแค่วันละ1แก้วนะครับจะลดความดันโลหิตได้ประมาณ12มิลลิเมตรประหลอดอันนี้เป็นงานวิจัยของประเทศญี่ปุ่นนะครับปี 2019 เลยนะนอกจากลดความดันแล้วนะครับตัวน้ำมะเขือเทศยังลดไขมัน LDL ได้ประมาณ23นะครับมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับตัว M ตัว G ทับนะครับแล้วก็ DL นะครับมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับไปตรวจก่อนว่าเราเป็นความดันแบบปฐมภูมิหรือทุติยภูมินะครับเสร็จปุ๊บก็มาดูแลตัวเองนะเครียดนะครับออกกำลังกายเป็นประจำพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็กินโปรตีนจากอาหารทั้ง3มื้อให้เพียงพอเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดนะครับรักทุกคนนะครับใครอยากได้ความรู้เจ๋งๆแบบนี้แบบลงลึกเกี่ยวกับความดันเลยนะครับมีคอร์สคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่าเทคนิคพิชิตความดันสูงนะครับก็สามารถไปเรียนได้พิมพ์ CF แล้วก็ขอราคาพิเศษกับทีมงานรักทุกคนแล้วเจอกับความรู้เจ๋งๆแบบนี้กับหมอทีม Dr.Team นะครับรักทุกคนสวัสดีครับ